เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์สื่อสาร สถานีตำรวจภูธร ตากใบ จังหวัดนราธิวาส รับแจ้งมีเหตุ Car Bomb หน้าฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตศาลาใหม่มหนึ่งต่อศาลาใหม่อตากใบ จังหวัดนราธิวาส ปากทางเข้าวัดตะปังบ้านปูลาเจ๊มูดอ เบื้องต้นพฤติการคือแนวร่วม BRN ได้ใช้รถยนต์เก๋งยี่ห้อ Toyota รุ่น Yaris ก่อเหตุ Car Bomb ด้วยวิธีปล่อยรถ Car Bomb ให้ไหลไปชนกับแนวกระสอบทรายหน้าฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครอง ต่อศาลาใหม่มหนึ่งบโคกมะองอตากใบ จังหวัดนราธิวาสก่อนระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวอานุภาพของระเบิดที่ประกอบไว้ในรถยนต์เก๋งคาดว่าหนักประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัมทำลายล้างบริเวณหน้าฐานยับเยิน ส่วนภายในฐานถูกสะเก็ดเสียหายเล็กน้อย เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้จนทอสบริเวณหอสูงและรายรอบได้รับ บาดเจ็บรวม สาม นายคือ หนึ่ง นายหมู่โท อับดุลมานัทนิมุ อายุ สี่สิบสี่ ปี มีอาการหูอื้อ แน่นหน้าอก สอง สมาชิกอาสารักษาดินแดน เอกมามาซาบรี มิงยีนา อายุ สี่สิบ ปี มีอาการหูอื้อ แน่นหน้าอกและ สาม สมาชิกอาสารักษาดินแดน เอกซูไฮรี เจแซ อายุ สามสิบแปด ปี มีอาการหูอื้อ แน่นหน้าอก ทั้งหมดถูกนำส่งโรงพยาบาล ตากใบ ส่วนผู้ก่อเหตุที่จับภาพได้มีสองคนได้ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายหลบหนีไปทางซอยศูนย์เมื่อเวลา